ลงทุนมาไกลหน่อย มาเอาคลิปด้วย มาเอาบรรยากาศด้วย มาบรรยากาศด้วยค่ะ น้องตัวอะไรเนี่ย น้องตัวอะไรเนี่ย น้องตัวอะไรคะ เห็นแมงเต่าทองอยู่นะ แต่ถ่ายไม่ทันเขา ถ่ายไม่ทันเขา ยอดสวยมากคุณย่า โดนฝนเนาะ โดนฝน ยอดเลยสวย ผักตำลึงทอง เขาเรียกผักตำลึงทอง ผักตำลึงทอง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หาถ่ายแมลงก่อน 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 ฝั่งนู้นว่าจะลงฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาหาปลา ฝั่งนู้นเขาหาปลาก็เลยไม่ได้ลงก็เลยได้ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ ก็เลยได้ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หาอยู่หากินค่ะ หาอยู่หากิน <laughs> หาอยู่หากิน คุณย่าเคยกินไหมดอกผักอันเนี้ย เคยกินไหมคะ นี่หนองปลา นี่หนองน้ำ หนองน้ำ ฝั่งนู้นเขาหา หาปลา หาปลากัน ว้าน่ะบ้านยายทางเข้า ตรงมอไซค์เข้าเมื่อกี้นี่แหละ ลงทุนเดินมาไกลอยู่เด้ <laughs> ลงทุนเดินอยู่มาไกลอยู่เด้ โอ้ยอดผัก ยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้ง บุ้งก็สวยค่ะ เดี๋ยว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 ลองเก็บผักบุ้งก่อน เก็บผักบุ้งก่อน แต่ก่อนก็จะมีคุณยาย คุณยาย คุณยายตรงนี้แหละ เขาเก็บไปขายให้ยาย ผักบุ้งไปทำอันนั้นเนาะคุณย่า ขนมจีนซาวน้ำไหม ขนมจีนซาวน้ำเนาะก็จะแซ่บ ขนมจีนซาวน้ำแซ่บด้วยนี่ ปั้วปั้วอยู่นี่ นี่เขาเรียกหาอยู่หากินอีดีเต้นี่แม่ <laughs> นั่งอยู่นอนอยู่ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเนาะ ก็เลยคิดพ่อว่าเคยเดินมาฝั่งนี้ เคยเดินมาฝั่งนี้ บรรยากาศค่ะบรรยากาศ เย็น ลมมันเย็น ตกน้ำเด้อ <laughs> เด็กดื้อ มาลีสวัสดีค่ะ มาลีสวัสดีค่ะ <laughs> มาลีมา คุณย่าว่ายายจะตกน้ำ เอ้า <laughs> เขาไล่นกค่ะไล่นก พอทุ่งนาเขาจะมาถึงนี่แหละ ที่ยายบอกว่าทุ่งนาเขาถึงถนนใหญ่ฝั่งนี้แหละ ทุ่งนาที่ยายอยู่นั่นแหละ ที่เขาทำถึงจริงๆนะ ยายก็อยากได้บรรยากาศแบบนี้เนาะสูเนาะสิเฮ็ดจังไดเนาะ แต่บ่ลงทุนยางมาไก่ก็บ่ได้เด้บรรยากาศจังซี่ <laughs> อืม เห็นไหมยอดผักบุ้งงามๆนะ อืม